มื้อนี้ครับพี่น้องตอนเช้าๆครับพาพี่พาน้องเด้อครับเหนื่อยยาอายสู้กูสุคนครับมื้อนี้มากินต้มแซ่บกันเด้อครับมื้อนี้เอา โอ้หอมมาเด้อพี่น้องเอ้ยบานนี่เอาตัวเล็กตัวเล็กใส่กันจักหน่อยครับ
เอาใส่ม้ามก่อน โอ้แซ่บพี่น้อง
ผม
หมดกำลังสิไล่ดาก
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุปาครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องตอนเช้าๆครับพาพี่พาน้องเด้อครับเหนื่อยยาอายสู้กูสุคนครับมื้อนี้มากินต้มแซ่บกันเด้อครับมื้อนี้เอา มื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องบ่าวปุ้ยที่พาปรุงครับอันนี้ต้มมาใหม่ๆครับเปื่อยๆหอมๆครับพี่น้องมานี่ปรุงเด้อนี่ อ่ะครับพี่น้องมาปรุงน้ำกันครับมื้อนี้อันนี้พริกผงเด้อพี่น้องนี่พริกผง จัดไปเลยครับ พริกผงเด้อนี่ เอาละบาทเนี่ย ผงแสบผงนัวเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแสบหลายเพิ่นว่าบ่ใส่บ่แสบซะเลย ซีใส่จักหน่อยครับ เอา แถม ใส่คักใส่เนี่ยเดี๋ยวหัวโลกหัวหลอนหมดละ น้ำปลาครับพี่น้องน้ำปลา เอาน้ำปลาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่สายขมครับพี่น้องขาดบ่ได้ครับ ตวดเลย สายขมสายขมครับ เอา มักหอมครับพี่น้องใส่ยักหน่อย ผู้บ่มักกับบ่ใส่เด้อพี่น้องกับขัวครับสีหอม เอา ขัว ต้นหอมอยู่ข้างล่างนะพี่น้องซอยมาเรียบร้อยครับ นี่ โรยลงไปครับ โรยลงไปเลย โอ้หอมมาเด้อพี่น้องไอ้บานนี่เอาตัวเล็กตัวเล็กใส่กันจักหน่อยครับ แก้วไปเบิ่งเลย
ครับ ฮักแพ่งกันเสมอมันคือปั้นข้าวเหนียวเด้อเพิ่นว่าจะสิพาแตกมั่งคือน้ำถึกข้าวเหนียวสวัสดีครับพี่น้องมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดคือเก่าฮอดล่ะบ่เมื่อง่ายเด้ กินฟรีซุมื้อ
<laughs> อ้วนแท้พี่น้องเอ้ยเอาพอดีครับเอิ้นปรุงเรียบร้อยเอิ้นบ่าวถนอมมากินข้าวน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยตอนสีเช้าๆครับมาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้
<laughs> อ้วนซะก่อนจังสิเมื่อ
เอาขนม เอาจำจักเล็กจักน้อยกันตอนสีเช้าๆ
โซ่เจ้าน้อยแน่มากล้องเขาน้อยขาแม่น่ะ
เฮ้อ
อัดตอนแต่นแน่นในอยู่นี่
โอ้ย
บ่ต้องห่วง
เอาจำครับพี่น้องจำ
บ่ มีคำว่าบ่อิ่ม เดือดถึง แซ่บ
โอ้ นี่เด้อจับมาเด้อพี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นเจ้าที่เจ้าทาง จะกินผู้เดียวเลยเพิ่นสิว่าได้เพิ่นสิปลายมือได้
<laughs>
ต้มเปื่อยพี่น้อง
พร้อมผัก
ก็มีม้ามมี
ปอด
อันเดียวบอดบ่
ใส่อ่อน
ไปอ่อนบนมาอันเดียวอาจสิมี
แม่น ยังอันเดียว
แซ่บตัวน้ำลายไหลอยู่บ่ทันได้ซิม
<laughs>
<laughs> เอาใส่ม้ามก่อน โอ้แซ่บพี่น้อง
ผม
ไก่ก็อยากน้ำตัว เอา
ของแท้
มะละขี้นกหมักพริกหมักผักไส้
เกี่ยวเลยครับเนี่ย
นี่พี่น้อง
ขมดี
กระเทียมครับ บ่โทษดอกกระเทียมกีบแล้วแต่มันกีบใหญ่ ย่างบ่ได้กินครับพี่น้องมื้อละ3เงียงเด้อ เป็นยาระบายสมุนไพรครับผม อายุวัฒนะก็ว่าได้ เอาลองมองเด้อบ่ได้เสื้อผมคักกว่าน้ำบักพร้าวพุ่นเด้
กินหอนหยอดน้ำมะพร้าวก็ซื่อๆอยู่ ผักก็ผัก
มาปุ้ยวางลงเลย กินแล้วจะไปไกลผู้สาวเด้อมันจะทูใส่เขา <laughs> พ่อใหญ่จะกินหยังมาปฏิว่าอีกเด้ ผู้มากินก็รับบ่ได้เนาะ ผู้กินได้ก็แซ่บ มาเด้อพี่น้องแฟนบ่าวปุ้ยก็ได้ แฟนบ่าวปุ้ยแฟนสาวปุ้ย ทุกคู่ทุกคน
ต้มแซ่บครับต้มแซ่บ
ผู้ใดกินข้าวกินน้ำบ่แซ่บเบิ่งกันแล้วก็กินข้าวแซ่บๆเด้ออยู่ดีมีแห้งพี่น้อง ทุกหม่องทุกมุมมาละ ขอบคุณหลายๆผู้ที่ติดตาม น้องนุ่งก็ได้ เบิ่งแย่งน้องนุ่ง
น้องมันนุ่งไปหาหมอ
ฝากขยายออกไปเรื่อยๆฝากพญาน้อมน้ำแน่ เล็กน้อยถึงปานกลาง
ปรุงเป็นตำ
เขาก็อยากนำ แต่กำลังกระหมดหมดกำลังมาได้ว่าปุ้ย หมดกำลังเสียไรดาก
ผมบ่พอแก้ว
บ่พอกระยอยเด็กอะไรตัว
เปื่อยดีเป็นตานา
เบื่อดีตัวละ นี่พี่น้องคันคิดว่าขมบ่พอ เข้มบ่พอก็จุลงนี่อีก นี่ เหี่ยปากแล้วบัด
แตกโป๊ะเลย
โอ้ยำดีตัวกระดูกอ่อน
เด้อ
อ้าวพี่น้องเอ้ย นี่น้องก็เฒ่าอยู่ได้แต่ว่าแขวกับท่านเฒ่าได้แขวกับท่านเฒ่าแอวกับท่านเฒ่าได้ ได้คือหมู่ได้
บ่ได้บักจกล้นไฟตัว
บ่
ขมดี ไก่
ไก่ตื่น ไข่ยมเปื่อย ขันบ่เปื่อยนี่ส่วนหนึ่งข้าแขวส่วนหนึ่งกลืนน่ะ มันดึงกันบัด <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องผม
แล้วบินกะลากะลาเลย
เผ็ดก็ได้เข้มข้นก็ได้ ดอกสะแบงกำลังงามผมพอถ่ายวิวดอกสะแบงนะผม ให้พี่น้องได้เห็นนะก็บอกม่วง
แดงยิ่งครึ่ง
มันม่วงกะลันแล้วกำลัง กระจายอยู่ผมใกล้สีเหลืองเนาะ
จะจีเดียนหานบ่ดอกสะแบงมัน
สีเดินหายแล้ว ดอกจาน รู้จักอยู่ภาษากลางดอกจันซื้อม่วนๆเด้
ดอกหยัง
ทองกวาวพุ่นเด้
ดอก
ที่เขาเล่นหนังอ่ะ เอาอยู่ภาคกลางเขาเอิ้น สาวทองกวาวเนาะ อีทองกวาวภาษาบ้านเฮา อายุพุ่นบ้านนี้ มาบ้านเฮาบ้านนี้อีจันพะนะโอ้ยบ่ม่วน <laughs> ดอกจานแดงจึ๊กครึ่งเลยจังน้อยนี่ครับพี่น้องทองกวาว ดอกกระย่อมรู้สึกว่าสิซ่าแล้วเดือน3
เป็นหน่วยมาแล้ว โอ้ขมดี
ผมเริ่มสิอิ่มตัวบาดมันนำคำใหญ่หลายแซ่บตัว บัดสิอิ่มบัดนี้เขาว่าหาเลือกตอนน้อยๆ <laughs> ไม่นี่คำตำนุ่ยไข่ดิ
สัตว์ออกสัตว์ออก
เต็มโพงแก้ม
โอ้ ขมดี เพิ่นว่าลาบขมต้มแซ่บเพิ่นว่า
ลูกเขยก็บ่เฒ่าเว้ากัน เอาพ่อเอ้ย อันผู้พ่อนั่นถนัดทางน้ำนั่นเอาโลดนะซั่น
สดอ่ะ
ผู้ลูกได้ถนัดทางตอนนั่นได้ <laughs> พ่อเฒ่าได้ญาติลูกเขยว่าเอ็มจำแตะน้ำ
อ่า
แต่ว่าลูกเขยได้นำมาแตะตอนแล้วโอ้ยผู้ลูกนี่บ่ถนัดแล้วทางน้ำพ่อมันถนัดแต่ทางตอนว่า โอ้กินไปกินมาเบิดเว้ยปุ้ย
ไว้เอาเบิ่งเสร็จแล้ว ดังหินเลยกระเทียม
ส้มหมูนี่ยำบ่งามเลยพี่น้อง อัน กินทั้งแซ่บโซ่ทั้งแซ่บบ่ได้โซ่ความสวยงามมันเนาะ <laughs> ความสกมกอ่ะสุดยอดฮอดปลาย
<laughs> ยำงามเป็นไงยำงาม
คำเขาซ้ำนี่กว่า ผู้สาวก็มีกระเมียนย่องหันดอก
ยันตะปูมากเลย
ยำเด่นยำหัวย่องหันเขากินเบิดนี่จากทำบัน
งอกขึ้นมาเกียงตับ เจอมื้อนี้ไปเหมือนเด็ดเยอะมาหนาตลอดเดียว
เอากันสมัยตะกี้โรงงานเขาเลี้ยงเขานี่ ผู้สาวมันเสร็จกินเขาอิ่มผู้ชายมันพดคำใหญ่กินส่วนร่วม
จะอาย
ข้าตาอายอยู่หันพักหลัง เจ้าของบริษัทเลย สั่งแยกบาดเนี่ยผู้ชายมันตะการมาหันแยกไว้คนละมุม
แยกฝ่ายยิงฝ่ายชาย
<laughs> ก็ว่าสัตว์ผู้หญิงบ่อิ่มมักเตือจากอายผู้เบา
หม่องนี้มีหม่องอายแล้วบ่
บ่อายแล้วใครตัวบ่จับถ้วยสด
<laughs>
จับถ้วยสดปันอาแปะกินข้าวต้มพุ่นล่ะ ใส่บ่าวปุ้ยก็สิไล่หนีเอาล่ะในใจเราล่ะครับสาวปุ้ยก็เลย นี่ถอยแง่น้อมสิคันเลี้ยงน้ำเหมือนว่า <laughs> พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศบ้านเฮาก็เจียวฮ้อนเจียวหนาว
เอาครับ อากาศมื้อนี้เป็นสลึมสลือ อยากให้ฝนตกจักหน่อยดอก
เข้าท่า
เขาท่าปลาเลือดติ
หางยาว ครับ อิ่มไปน้ำ
อิ่ม
เอาฝากพี่ฝากน้องให้นำแน่บัดนี้
ครับ ข้าวยำอยู่เว้าก่อน
โอเค <laughs> อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับกับบ่าวถนอมเด้อพี่น้องเรียบงามวงเล็บปากแปรเรานำแน่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เรานำแน่
ครับ เอาเบิ่งปันเบิ่งกันแย่งกันสละล่ะ อยู่ไปเนี่ยละอยู่ไปเนี่ยละคนบ้านเฮา นี่ล่ะคือว่าฮักแพงกันเสมอมันคือปั้นข้าวเหนียวได้อเพิ่นว่า จะสิพาแตกม้างคือน้ำถือข้าวเหนียว
เพิ่นว่า
จังใดคันได้ขึ้นขี่ช้างกลางห่มเป็นพญา
นั่น
อย่าเฝ้าลืมชาวนาที่ขี่ควายควันกล้า
นั่น
คันได้เป็นหัวหน้านายคนยามาดใหญ่
นั่น
ได้กินแกงไก่โจรอย่าลืมถิ่มอ้อมบักหอย
นั่น
สาละล่ะเกือบลืม เอาซ้ำนี่เนาะ
สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้ครับไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะผม
ครับ
บ่าวปุ้ยกับบ่าวถนอมเก้าครับสวัสดีครับ
น้องปากแปรอยู่ดีมีแห้งสำบายดีครับเอาปิ้วๆติเห็นน้ำแนมแต่ผู้เฒ่าเสื้ออีก